ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆ แดดแจ่มแดดจ้าค่ะ มีของสวยงามฝากทุกวันเลยค่ะ วันนี้ผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปผ้าไหมนี้เป็นคลิปผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะรหัสสิบสองนะคะ ยกขีดลายแพรวาสีม่วงนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ ค่ะอยู่ที่ร้อยร้อยแปดสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวาร้อยแปดสิบบาทเททุกวันค่ะ เป็นงานเทกระจาดเลยนะคะร้อยแปดสิบบาทค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นผ้าป้ายนะคะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ เป็นผ้าป้ายตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ อัดผ้ากาวนะคะ เราอัดผ้ากาวให้อย่างดีเลยค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นสีม่วงนะคะร้อยแปดสิบบาทค่ะ สีม่วงค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ พร้อมตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ สีม่วงนะคะ รหัสสิบสองค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ผืนนี้เป็นสีแดงครั่งนะคะ ค่ะ ตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ตัดป้ายนะคะ เป็นสีแดงครั่งค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ อยู่ที่ราคาร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นเทค่ะ ค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ เวลาเป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะ ป้ายเข้ามาเลยค่ะ เราจะแถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะ อ่า คุณแม่ก็พับม้วนลงแบบนี้ค่ะ มันก็อยู่นะคะ ค่ะ เป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ราคาเทกระจาดร้อยแปดสิบบาทค่ะ ราคาเทกระจาดนะคะ ตัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ถ้าคนตัวจ่อยนะคะ คนตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ให้พับเข้าวงในอย่าหมุนรอบตัวแบบนี้นะคะ มันเดินยากค่ะ คุณแม่สอนทุกวันนะคะ วิธีอย่างนี้ค่ะ คุณแม่ค่ะ พับเข้าวงในอย่างนี้ค่ะ ถ้าป้ายจากขวาไปซ้ายให้พับด้านซ้าย ถ้าป้ายจากซ้ายมาขวาให้พับด้านขวา พับเข้าให้มันแคบค่ะ ไม่ต้องไปหมุนรอบตัวนะคะนั่นพับเข้ามันก็แคบค่ะ ค่ะ มันก็จะแคบวงแคบเข้าไปคนตัวจ่อยนะคะ ถ้าคนตัวอ้วนตัวใหญ่ก็ป้ายไปเลยค่ะ ค่ะ ป้ายไปเลยค่ะ ค่ะ ป้ายแบบนี้ค่ะ มันจะพอดีนะคะ คนตัวจ่อยตัวอ้วนตัวผอมใส่ได้หมดค่ะ มันเป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะ เป็นผ้าป้ายอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ คุณแม่แถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะ ค่ะ จะแถมตะขอให้ค่ะ คุณแม่แถมตะขอให้นะคะ อ่าคุณแม่สอนแล้วก็คุณแม่ก็ต้องใส่ก่อน ค่ะผืนนี้เป็นสีแดงคลั่งค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะถูกมากค่ะมีเจ้านี้เจ้าเดียวขายถูกนะคะ ค่ะคุณแม่ขายถูกมากค่ะคุณแม่ขายของไม่แพงนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จนะคะตัดสำเร็จพร้อมใส่เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ผืนนี้เป็นสีฟ้าค่ะเป็นสีฟ้าสวยนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนนะคะเป็นผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะลายเล็กลายใหญ่มีนะคะท่านชอบลายแบบไหนก็โทรทักคุณแม่มานะคะเป็นผ้าขีดยกขีดลายแพรวา ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นสีฟ้าค่ะรหัสสิบนะคะสีฟ้าค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีกรมค่ะ มีกรมมีแดะแต่ดำไม่มีขาดวันนี้ค่ะดำตัดไม่ทันค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีกรมนะคะสีกรมแล้วก็ใส่ออกงานขาวดำก็ได้นะคะ ค่ะมันเป็นสีทึบค่ะเป็นสีที่ทึบสีที่ สีกรมค่ะ ใส่กับเสื้อขาวนี่สวยงามมากค่ะเป็นราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะติดตะขอค่ะแถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะ เอวท่านเท่าไหร่เอวเล็กเอวใหญ่ให้ท่านปักลงเอาเองนะคะ เราไม่รู้จักรอบเอวของท่านนะคะเราก็ค่ะคุณแม่ก็ต้องแถมตะขอไปนะคะเพราะว่ารอบเอวของท่านแต่ละคนเราไม่สามารถจะบ่งบอกรู้ด้วยได้นะคะว่าท่านเอวเท่าไหร่ค่ะ ค่ะเขาตัดมาแบบนี้เผื่อแบบนี้ง่ายมากค่ะสีกรมนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะราคาเทกระจาดแล้วนะคะเทแล้วค่ะ เททุกวันนะคะ ค่ะนี่สีแดงค่ะคุณแม่เททุกวันนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเป็นผ้าฝ้ายตัดสำเร็จยกขีดลายแพรวาค่ะเป็น ค่ะดังมากค่ะมาแรงแซงทางโค้งมาตลอดนะคะผ้าฝ้ายนะคะ ค่ะผ้าฝ้ายก็สวยนะคะสวยเหมือนผ้าไหมนะคะ ค่ะเราค่ะ เงินเราน้อยค่ะทรัพย์ของเรามัน น้อยใส่ผ้าฝ้ายไปก่อนนะคะออกบุญก็สวยออกงานก็โดดเด่นนะคะ ค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งค่อยซื้อผ้าไหมกับคุณแม่ลักษณ์นะคะ ค่ะใส่ผ้าฝ้ายไปก่อนช่วงนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะผ้าฝ้ายสีนี้เป็นสีแดงเลือดนกค่ะ อ่าสีนี้เป็นสีม่วงชมพูค่ะ อาจจะมีอยู่สองลายนะคะ วันนี้ค่ะม่วงชมพูก็โดดเด่นนะคะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะนี่ค่ะม่วงชมพูนะคะ รหัสเจ็ดค่ะ ท่านมักลายไหนชอบลายไหนโทรทักคุณแม่มานะคะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ราคาอยู่ที่ ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ช้าหมดก่อนนะคะ ช้าหมดนะคะ ค่ะอย่าช้านะคะ เดี๋ยวหมดก่อนนะคะ ไม่ทันเพื่อนนะคะ ค่ะนี้ค่ะเป็นสีเทานะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาตัดสำเร็จพร้อมใส่เป็นตัดป้ายนะคะ ค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ตัดผ้าป้ายค่ะ ค่ะสีนี้เป็นสีเทานะคะ รหัสหกค่ะ เป็นสีเทานะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ อยู่ที่ราคาร้อยแปดสิบบาทค่ะ เทกระจาดแล้วนะคะ ราคาเทกระจาดนะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีกะปิค่ะ รหัสห้านะคะ ค่ะทักเข้ามานะคะ ค่ะโทรทักเข้ามาได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ คุณแม่อยากให้แอดไลน์ทุกท่านนะคะ เพราะว่าเราจะได้ตอบลูกค้าไทม์ไลน์ค่ะ ส่งภาพให้ดูทางไลน์ว่าลายนี้มันตรงปกกันไหมท่านที่ทักมาว่ามันตรงกันไหมถ้าตรงกันโอเคกันเราก็ส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านคุณแม่รักไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ ค่ะไม่รับปลายทางนะคะตอนนี้สีกะปิค่ะ รหัสห้านะคะ ค่ะไม่รับปลายทางค่ะ แต่แจ้งให้ทราบนะคะ คุณแม่ส่งหมายเลขบัญชีให้โอนเงินส่งของนะคะ โอนเงินก็คือส่งของทุกวันนะคะ ค่ะไม่ต้องกลัวว่าของไม่ถึงมือนะคะ ค่ะของถึงมือเร็วค่ะ ส่งทุกวันค่ะทำงานทุกวันนะคะ พนักงานทำงานทุกวันค่ะ ค่ะจัดของส่งทุกวันให้แต่ท่านโอนเงินเข้ามานะคะ ค่ะไม่รับปลายทางนะคะ รับปลายทางนี่ก็มันก็ยุ่งไปหน่อยค่ะ เพราะว่าพนักงานไปส่งของบางทีก็โทรหาผู้รับไม่มีคนรับของค่ะ ก็ปฏิเสธไปค่ะ ก็ว่าไม่มีคนรับของบางทีก็ว่าอยู่หัวไร่ไปนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะ ของก็ตีกลับมาหาแม่เหมือนเดิมค่ะ ตีกลับไม่ใช่ว่าตีกลับฟรีนะคะ ไม่ใช่ว่าฟรีนะคะ ค่ะตีกลับก็คือคุณแม่เสียเงินอีกห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งค่ะ ของ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ค่ะ คุณแม่ก็เลยตัดปัญหารับปลายทางออกไปนะคะ เพราะว่าของตีกลับบ่อยค่ะ เพราะว่าท่านบางทีท่านสั่งของก็ สั่งประมาณสองวันสามวัน บางทีของไปส่ง ก็บอกว่าเงินไม่พอค่ะ เพราะว่าการแต่ละวันก็มองเราก็มองไม่คาดคิดไม่เห็นนะว่าเราจะใช้เงินขนาดไหนเนาะ ค่ะ ของก็ตีกลับมาหาแม่เหมือนเดิมค่ะ ผืนนี้สีเทานะคะ ค่ะ รหัสสี่ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ราคาร้อยแปดสิบเทกระจาดแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็ ค่ะรหัสสามนะคะ เป็นสีค่ะ เป็นสีกรม เป็นสีน้ำเงินค่ะ สีกรมผ่านไปแล้วค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ มักลายไหนชอบสีไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ อยู่ที่เราชอบนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็โดดเด่นนะคะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ ใส่บอกบุญก็สวยนะคะ ถือท่านจะไปขายต่อก็มีกำไรนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีม่วงค่ะ ผืนนี้ก็ม่วงนะคะ ค่ะ ลายค่ะ แล้วแต่ท่านชอบลายนะคะ มีลายให้เลือกนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ คือผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ อ่า เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ คุณแม่แถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักรอบเอวรอบไซส์นะคะ ค่ะ เราแถมไปให้เราปักเข็มลงเอาเองนะคะ คนไหนที่คุณแม่เคยบอกไปแล้วนะคะ คนตัวจ่อยค่ะ พับเข้าวงในนะคะ ไม่ต้องไปหมุนรอบตัวนะคะ ค่ะ ป้ายจากถ้าป้ายจากขวามาซ้ายก็พับด้านซ้าย ถ้าป้ายจากซ้ายมาขวาก็พับด้านขวานะคะ ค่ะ ให้พับเข้าวงในค่ะ ให้มันแคบเข้าค่ะ คนตัวจ่อยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ราคาเทกระจาด เทกระจาดทุกวันนะคะ ราคาเททุกวันนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็เป็นสีน้ำเงินค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ เป็นน้ำเงินนะคะ สีผืนนั้น อาจจะเป็นน้ำเงินเข้มแล้วก็น้ำเงินอ่อนค่ะ มันจะมีเข้มและอ่อนค่ะ ค่ะ รหัสหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ฝ้ายค่ะ ตัดสำเร็จตัดป้ายนะคะ พร้อมใส่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะ ทักเข้ามานะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ นี่ก็มีค่ะ สวยนะคะ นี่ค่ะ ลูกสาวคุณแม่ใส่นี่ค่ะ หุ่นสวย อลังการเลยค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ